ส
สวัสดีครับทุกคน
ที่สนามบินฮีทโธรว์สักเอ่อแปดชั่วโมงได้ไหมคะ
วันนี้เราเปิดกับ ของใหม่เนาะ จากที่เรารีวิวคลิปชินไป และตั้งแต่ตอนนั้น มันก็ คนดูก็น้อยเนาะ ก็ ทำไงก็ไม่ดีเหมือนกัน ก็เลยวันนี้เราจะ
เอ็งต้องพูดดังๆหน่อยเขาไม่ค่อยได้ยิน
เราจะมารีวิว
เด็ก
เด็กตะกันโว สาย มังกรมิติ กะลอสโว
น้อง เอ็งก็บอกว่าน้องชอบเล่นนะ
ไม่ต้อง
น้องผมชอบเล่นนะครับ ผมอยากเป็นน้อง
อันนี้เราก็จะ เริ่มจัดกันเลย แต่ปาร์ตี้ก็ ถ้าอาโกเนียมันถูกบล็อกคือความจริงผมไม่มีอาโกเนียแหละใส่ในเด็กแค่ใบไปเดียวเอง เดี๋ยวป้าตายไปละ นี้ผมก็จะเริ่มที่ มังกรมิติ สายมังกรมิติก่อน แรก เลยทุกคนยึบ
เอ็งก็ถามว่าทำไมทุกอย่างมันเงียบ
ไม่ไม่ไม่มาละเราเริ่มกันเลย ลงรับไปก่อน เสริมเสริมของไม่มาทุกคน ใช้แค่ไอชุดนั้นนะไอชุดเดียว ไม่ใช่สิซื้อสองชุด แต่ว่าบัตตี้เป็นฟิมาท่านะ ใส่แค่สาม ปกติคนหนึ่งจะใส่ห้าแต่ผมขอใส่แค่สาม
ช่วยเลย
ไปตัวต่อไป เป็น ใบต่อไปนั้นเป็นเอ่อ มังกรมิติอาโกเนียหนึ่งใบ ถ้าถามว่าทำไมใส่แค่ใบเดียว
อาจจะเก่งครับ
ไอ ผมเน้นฟิมาต้าเป็นหลัก ไอบอกว่ามังกรนี้ก็สนามถ้ามีมังกรมิติสนามจบหนึ่งอ้าว ไม่อ๋อโอเคอะเก็ตละ
ตาทุกปัง
ตัวต่อไปมังกรมิติอีลักฮะ ไอตัวอีลักเมื่อมันโจมตีเปิดท็อปสามและเลือกหนึ่งใบที่เหลือนำไว้ใต้ใต้กล่อง ใส่หนึ่งเดี๋ยวเอาไว้ในอนาคต
สี่ใบ
อันนี้ผมไม่ได้เล่นเอาเป็นเอาตายเอาเล่นเอาไว้เล่นๆเพราะว่าจะไปเล่นชุดกาก้าแต่ไม่ใช่กาก้าจีชินนะ
ห้า
ไปเล่นกาก้าสายจีบูท
รีบูทเด
ต่อไป มันก็มิติแฮนคอส ถ้าถามว่าใส่มาทำไมเมื่อการนี้ทิ้งถูกทิ้งแล้วมี
เว ดราก้อนโอ้
ถ้ามีมังกรมิติบนสนามเรานำการ์ดชาร์จหนึ่งเกตจวกหนึ่ง จากนั้นถ้าเป็นแฟกลอสจวกอีกหนึ่งเป็นการ์ดเก่งนะ แนะนำให้สองสอง ต่อไปมันก็มิติเดียวไก่ อ่าใครใครคงจะงงกันเนาะว่า มันมีประโยชน์อะไรดูนะ สมมติสมมติ อ่ะสมมตินะเขาจะตีพี่มาตั้มใช่ไหม
ครับ
ผมและถ้าตอนนั้นผมมี monster ช่องนี้สมมติอ่ะ ผม call เดียวไก่มันจะย้ายเป้าหมาย counter act ว่า
ดับเบิลโอบัตลี่
call การ์ดนี้จากบนมือและคู่แข่งสั่งโจมตีประจำเรา มีมังกรมิติจากนั้นย้ายเป้าหมายมาที่การ์ดนี้
ตัวนี้ชื่อว่าอะไรอ่ะ
เอา เอาอภิทอสเอาตัวนี้มังกรมิติเดียวไกคือเมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายถ้ามีมังกรมิติใบอื่นจวกหนึ่งเก่งมาก
เอาตีผิดตัวอีก
เอาคือคือแบบคือมันไม่ตายโง่ๆอ่ะ
โอกาสผิดบัตตี้โอกาสผิดบัตตี้คือตัวนี้ชื่ออะไร
อ่ะง่ายๆมังกรมิติอีเอมเตีย
อีอาร์เกียเฮ้
ต่อไปมังกรมิติเอฟซูรา เอฟซูรา
ดอ
เมื่อมันบอกว่าจ่ายหนึ่ง gauge หนึ่งเลือดเมื่อการนี้สนามและถ้าทำลาย monster มัน
ดอแซน
และนำ monster มังกรมิติจาก drop ของเราที่ไม่ใช่ไอตัวเนี้ยไม่ใช่ไอเอฟซูล่าเนี่ยขึ้นมือ
ดอแซนแอนคัส คัสแอนดอ ดอคัส
ใส่สองมากิ่งดี
เกต
ติด double attack ด้วยนะ
มีการ์ด
ต่อไป
สามใบ
ตัวนี้อัพ ตัวนี้อพอสโทมบอกว่าเลือกอย่างจะสองอย่างเมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายชาร์จสอง gauge รับสองเลือด
ตัว หนึ่งใบ
คิดเอาว่าจะเอาเอาเอาเทคไหน ไปอภิทอสสามใบ บอกว่าเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม
โอ ออน
เปิดดู top สามและเลือกนำ monster มังกรมิติหรือลอสโบไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือจากนั้น
พลังงานสปาโล
ที่เหลือทิ้งก็คือนำลง
ป๋า
drop
ป๋าป๋าช่วยอ่านข้อดีของการ์ดใบนี้หน่อยสิ
หรือเปล่านะ เมื่อต้น attack phase นำการ์ดชาร์จหนึ่ง gauge และ heal หนึ่ง life
อือฮึ
จากนั้นตัวต่อไปมังกรมิติใบเดียอ่า
โอเค แอสเวสโจกี้ไฟเตอร์
นี่บอกว่าเมื่อมันถูกทำลายนำ item มังกรมิติไม่เกินหนึ่งใบ
จวหนึ่งใบ
จากกองเราขึ้นมือและสับกอง ชุบ
โอเค
ไปคาทาร์ลี่อันนี้ เทคมันเยอะมากเลยเมื่อเริ่มต้น Attack Phase แต่ละฝ่าย ถ้ามีการใน drop เราเอ้ยถ้ามีการนี้มีใน drop นำนำบนสนามเราถ้ามีมังกรมิติใส่จ่ายหนึ่งเลือดหากจ่ายนำการ์ดนี้จาก drop call การ์ดนี้จาก drop อะเมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายนำ monster มังกรมิติหนึ่งใบ ของคู่แข่งเอ้ย นำ monster หนึ่งใบของคู่แข่ง ทำลายถ้าทำลาย
ดอ
ได้ heal ตามจำนวนไซส์
แอน แอนโน
ซึ่งใส่สามไปแหละก็คงน่าจะ
โอ
ฟินที่สุดแล้วแหละคาทาร์ดี้เนี่ย ต่อไปมันก็มิติอ่านของเรา พี่อ่าน แต่บอกว่าเมื่อการนี้สนามที่มีมังกรมิติบนสนามหนึ่งใบนำการ์ดไป
สอง
จากกองเข้าสู่ gauge heal หนึ่ง life จากนั้นถ้าฝั่งเราเป็นลอสโวจุกอีกหนึ่งใบเก่งมาก ใส่แค่ใบเดียวพอ
จ่ายสองเกต
ต่อไปฮาเซ็กไอตัวนี้เปิดในบล็อกได้แค่ใบเดียวเองโชคร้ายหน่อยแต่ผมเปิดแค่อันเดียวเอง
ลงสติ เปลี่ยนไฟ
แล้วก็จะไปเล่นกองพลโลหิตอีกอ่ะเราได้ทำคลิปเลยเนี่ย
ดา
monster มันก็ไม่เต็มน้ำเราถูกทำลายชาร์จหนึ่ง gauge จวกหนึ่งและถ้าความสามารถนี้ใช้เพียงครั้งเดียว ใส่หนึ่ง
ดอ
โห monster เหลืออีก
ชอสแอนดอ
หนึ่งสอง
เฮ้เฮ้ฮ่าฮ่าฮ่า
สามสี่ เอ้ยเอ้ยเหลืออีกห้าใบเงียบหน่อย ต่อไปโอเล็กซีบอกว่าเมื่อเริ่มต้น Attack Phase แต่ละฝ่ายชาร์จหนึ่ง gauge heal หนึ่ง life นั่นแหละ เมเจอร์
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ต่อไปมันก็มิติเมเฮล ไอ แฮฮิโมหรือเปล่านะ หรือเปล่า ชื่อเรียกยากยากนะเป็นเป็นการ์ดจากมังกรมิติบางที การนี้สนาม heal ตามจำนวน monster มังกรมิติสนามเก่งจัดจัดอะ อ่ะมัน heal เก่งนะนะ แต่ว่าถ้าเจออย่างเวเนตี้ไกเดสทอยเยอร์ก็คงจะ นั่นแหละฮะ <coughs> โชคชะตา
อ๋อ
มันจะโชคร้ายต่อไปก็มิติ
ถ้าพูดคำว่าโชคชะตา
อีอันมาเกียครบและ monster ต่อไปก็จะ monster มีกี่ตัวในหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด
อู
เก้าสิบ
้
มีเท่าไหร่มี
ขอ ตั้งชื่อ
สาม
เอาดูเอาไปที่
สี่ห้าหก
พิตี้ไกเดสไฟเยอร์
เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามใบ
เปิด เกตลงมา
ไอ้สิบสามตัว
มา
ตอนนี้คือการ์ดเวทมนต์ล้วนๆการ์ดเวทมนต์มีหนึ่งสอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
หนึ่งใบ
อันนี้สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
อ่า
สิบหก สิบหกใบอ่ะมันคิดดู เยอะเยอะเยอะกว่ามังกรมิติตั้งกี่เท่าวะเนี่ยโอ้ ฟูฟูฟู
ต้องทำลาย
เจ้าเอ๋ยจงฟูต่อไป
เปลี่ยน อาวุธ
เอ้ยไม่ได้ โอ้ยอากเนีย วุ่นวายหน่อย คอร์ส
เวเนตี้ไกเดสไฟเยอร์
ถ้าใครอยากอยากรู้อะไรสอบถามได้ทางใต้คอมเมนต์แต่ แต่ขอรบกวนนะฮะไม่เอาคำหยาบ <laughs> เพราะผมไม่ค่อยชอบคำหยาบนะ อ่ะแม้ผมผมจะไปไปคำพูดคำหยาบไปเถอะ แต่ผมก็นั่นแหละไม่ค่อยชอบ ส่วนใครจะคิดยังไงในเรื่องจัด deck นี้ก็ปรึกษาได้ฮะ หรือถ้าเทค skill ผิดก็บอกได้ฮะ ไม่มีปัญหา เพราะผมก็ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยฮะมังกรมิติ ส่วนใหญ่จะไปเล่นกาก้า G Boost เพราะว่าเตรียมตัวรอ G Boost บอบอดี้อ้ออ้อและเราเร็วๆนี้จะมีเปิดสีกล่อง
ก็ ไล่
จากชุด S ไอของกาก้า
สิ
ต้องรอช้าหน่อยนะ เพราะว่าพี่ไม่อยู่พี่
อ๋อ อ๋อ
ไปอยู่ที่อื่น ต้องต้องรอพี่มาเป็นบางที แล้วก็กว่าของมาจอบ มาเดทการ์ดเวทกันเดสแปร์ดีเรเดอร์สองใบ
เรียน
ใครใครใส่สี่เชิญเชิญใส่ได้เลย เลือกหนึ่งอย่างจากตรงอย่างต่อไปนี้นำการ์ดเข้าถึง gauge ตามจำนวนมันมันก็ไม่จำนวนเรา แล้วมันไม่ได้บอกนะว่ามันไม่ได้เป็น monster หรือการ์ดเอ้ยไอ้หรือการ์ดอาวุธนะ เก่ง เก่งจริงๆ ชาร์จสี่ gauge ถ้ามี
ภาษา
monster
อันนี้ชื่ออะไร
สี่ตัวเลยรวมกับอาวุธ เมลิตี้คาร์บอนิต
ไฟนอลไฟ
แล้วก็
มอนิตี้ไควันนี้
ทีนี้ก็บวกอีกห้าห้าสิบ
สเต็ง บวกอีกห้าชิ้น
ต่อไป ดีสักชัน
รับไป
อันนี้ไม่ต้องพูดพูดพูด skill ใครๆก็น่าจะรู้นะ
ไปเออ
เพราะว่าเป็นการ์ดที่ทุกคนเห็นบ่อย
โดน
ดี เอ็น Binkler ตัวนี้เนี่ย <laughs> มันบอกเลยว่าโค
ผู้ชนะ
ตรคุ้มอะ
ที่ตัวไหนจะเอาสักตัว
จวกสองนอกจากหนึ่ง gauge จวกสองแล้วเราจะมีมังกรมิติ
และ
นะ
โด
จาก gauge จวกสองจากนั้นถ้าฝั่งเราเป็นลอสโวอีกจวกอีกหนึ่งอะจวกสามอะสร้างความเสียหายอีกสามหน่วย
โด โด
โอ้โห ใส่คู่แข่งนะ อีกสามหน่วยเกินไปไหม เกินปุยมุย
เกิดไปปุยมุ้ย
ต่อไป Decoding นำการ์ดสองใบเข้าสู่ช่อง gauge หรือเลือกมังกรมิติบนสนามเราหนึ่งใบจบทีนี้การ์ดใบนั้นไม่ถูกทำลาย และยังคงอยู่สนามหนึ่งใบพอ เพราะเราเน้น deck chain ไวเอาไป
คุณแม่
ดีเคปโกดจั่วการ์ดจำจำนวน มันเหมือนตัวนี้มันเหมือนมนตาร้อยอสูรไออะไรวะไอ deck Second Sight เนาะ
ในได้ของอินคาสติครับ
อ๋อผิดไปผิดไป
คุณพี่
มันเป็นการ์ดเวททำลาย monster มันก็ไม่ตีบนสนามเรากี่ใบก็ได้นะ แล้วอ๋อเป็น monster แล้วรับพลังชีวิต
รถ
และการ์ดตามจำนวนการ์ดที่ถูกทำลาย
ผู้ชนะ
แต่เนี้ยผมอยากใส่สีมาก
ไปแล้ว
แต่ข้อเสียคือตังค์ไม่ค่อยมี
ไปแล้ว
เก็บตังค์อยู่
ช่วยนิดนึง
เก็บตังค์อยู่นะ เนี่ยเพราะแบบนี้ไงถึงผมมีแค่ไอ้ตัวเนี้ย
เนี่ยอยากอันนี้อยากได้อยู่นะแต่ช่างมันละ
ใบเดียวเนี่ย จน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 อย่างเดียวอะได้
อยากได้การ์ดใบนั้นจังเลย
ต่อไป Despair d Raider การ์ดบนสกอร์เข้าสู่ gauge ตามจำนวนมันก็มิติประจำเราและฮิวตามจำนวนมันก็มิติประจำเรา Lost of D นำ monster มังกรมิติหรือ Lost World จากตอบขึ้นมือเรา ไปดีดิคลาย รายการนี้เมื่อ มังกรมิติประจำเราทิ้งการ์ดหนึ่งใบและจบเทอนี้การ์ดทุกใบ ได้ลบสองถ้ามีสองใบก็ลบสี่ขีด นั่นแหละจุดจบ ใส่สอง จุดจบของราชาสเปริออสร่างสี่
เราให้เอง เข้าไปเองก็บอกเขาไปด้วยว่าน้องให้พี่อ่ะ
ไล่ โอ้ไม่ใช่ละ
โอ้ไอ้สัตว์เองไงกล้าแกล้งว่าหนูกูอยากเอง
ต่อไป Dragonic Charge นำเคาน์เตอร์สองใบเข้า gauge นั่นแหละ การ์ดโง่ๆสามัญประจำบ้าน <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่นนะทุกคนล้อเล่น ล้อเล่น <laughs> เดี๋ยวพี่บอกให้แล้วก็ deck สเปริออสผมก็มีนะเพราะว่าน้องให้ให้มาแหละต้องขอบคุณน้องแสนดีของผมเลย
ซื้อได้มันก็ยังสองเด็ก
ไล่ <laughs> การ์ดต่อไป
แล้วได้เฮเค
ดีเลเดอร์ทรัคเกิลตัวนี้บอกว่าทำลายมันก็ไม่ถึงมันนเราหนึ่งใบจากนั้นเคาน์เตอร์ rest การ์ดใบของแข่งสองใบ หลังจากนี้ผมก็จะไม่ค่อยพูดถึงเทคดีๆมันนะ ว่า <coughs> เป็นกลุ่มเสี่ยง <laughs> ยังไงก็ต้องสู้สู้สู้กับชีวิตและระวังจะชีวิตจะสู้กับ The Untradition การ การในการโจมตีในเชิงของแข่งสา ถ้า สามารถใช้ได้ถ้ามีมังกรมิติบนสนามเรา เคาน์เตอร์ยกเลิกโจมตีและถ้าคู่แข่ง สั่งโจมตีสามครั้งมากกว่า จบ phase นี้ทันที ว้า เกินเกิน แค่เฟกเปลือกนอกกันนะนี่จะเปลือกในนี่มันจะเก่งขนาดไหน ไปลาไว้ครับ นั่นแหละ ต่อไปก็ Lost Stone การ์ดเซ็ตขอไม่พูดนะเจ็บคอแล้ว ดีเควกอันนี้ดีจริงจะบอก ถ้าแซงเราเป็น Lost World ไม่ต้องจ่ายคอร์สนี้คอร์สของการ์ดใบนี้ เฮ้ย เคาน์เตอร์ทำลายมังกรมิติสำหรับเราหนึ่งใบพร้อมจ่ายสาม gauge เคาน์เตอร์ rest การ์ดทุกใบของแข่ง การ์ดนี้ถือว่ามันไม่ค่อยดีหรอกดราโกเทป ใส่หนึ่งโล่แห่งมังกรเขียวใส่สี่ ต่อต่อไปโล่แห่งมังกรฟ้าใส่สาม ต่อไปก็คุณชายลอสโว แล้วก็จบที่ มังกรมิติคลาเอ้ยปืนปืนมิติ
อ๋อมันจะรถวงไม่ได้
ไอ้ปืนจิตมิติคลาเคียต่อไปสุดท้าย
สวัสดี
ไม้เท้าแห่งมิติโพลิเลียอ๋อตัวนี้เคาน์เตอร์บอกว่า attack phase เรา เลือก monster มังกรมิติ หนึ่งใบบนสนามเราจับ rest และ stand หากเรา rest stand นะแล้วจั่วการ์ดหนึ่งใบ โพลิเลียบอกว่าเขาแอค rest การ์ดนี้กี่ใบ rest การ์ดนี้ได้ถ้าหาก rest นำการ์ดชาร์จหนึ่ง gauge แหละ และเคาน์เตอร์แล้วถ้ามีมังกรมิติบนสนามเรา ตอบครั้งต่อไปการช่วยเราจะความเสียหายจะลดลงเป็นสาม ว้า การ์ดใบนี้ก็เก่งมันไม่ได้แย่นะ
การ์ดนี่ก็ดีแล้ว
ถามว่ามังกรมิติมันใช้เล่นบ่อยไหม no ครับ no สนเลย no สนที่อยากจะเล่นเลย
แต่ผมแต่น้องอะเล่นเป็น
ถ้าถามว่าอยากเล่นบ่อยไหม โอ้ทุกคนอยากให้พูดพูดเลย ถ้ามันมีของโกคูนะก็คงจะเล่นจะจำบ่อย
ผมพูดผมพูดสักสองสามคำหน่อยได้ปะ น้องอ่ะเล่น พี่อ่ะไม่เล่นแต่น้องอ่ะเล่น
เยี่ยมไปเลย ยังจะมีเวลามาโปรโมทให้เขาอีก
Very good
ยังจะมีเวลามาโปรโปรโมทให้เขาฟังอีกโอ้ยน้องประสาทจะกิน
ต้องมีการเสนอมั่งเงองศา
เก็บเก็บเก็บเป็น
พี่เพิ่งตลกมาก
<laughs> พี่ว่าแกน่าจะไปเป็นนัก พี present งานกันนะ present ดีดี สอดรู้สอดเห็นทุกเรื่อง
เฮ้ย เอ่อ ถ้าตอนใกล้ปิดคลิปอ่ะเขาก็
อ่าดูนะฮะ
โฆษณาอะไรไว้ที่สนุก
อย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะทำเอง
อ่ะ
พี่ไม่ความรับผิดชอบพอ
แกมันหล่อขนาดนี้เนี่ย
หน้าตาจริงแก่แล้ว
แต่เอาของคนหล่อเลยกูเป็นผู้ชายที่หล่อที่สุดในโลกแล้ว
ไปขอก่อน หรอ
ทุกคนลองดูหน้าทั้งหมดที่คือคนนี้นะครับโคตรหล่อเลย
จบ
เดียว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 
ไปทีนี้เราก็มานั่งเข้าสู่ช่วง
เดียวเดียว เดียว
น้องลอสของเรากันแล้ว
เดียวเดียวเดียว เดียวเดียวเดียว
ปล่อย อันนี้
อันนี้มันของใช้ไม่ใช่เหรอ
มี เออก็ที่ขอแล้วกัน ถือว่าเป็นค่าเบสเดสไทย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 เย่ในอนาคตแล้วกัน
ใคร โอเคก็ได้
ต่อไป
เอ๊ะเสร็จแล้ว
ปลดปล่อยมังกรมานาวิจีเวนิตี้กุยเดสทรอยเยอร์เอ้ยกายกายกายครับกายเอ้ยใครฮะใครฮะใครเดสทรอยเยอร์
โคตรหล่อเลยนะครับ เวนิตี้ไกเดสทอย
ใส่สี่ไป
เวนิตี้ใส่สี่ใบ
อันนี้ฟูหน่อยเนาะ คนมันรวยนะเนาะล้อเล่นล้อเล่นนะล้อเล่น
ไอตัว ถ้าถ้าคอสามตัวนี่คือมี skill double attack ทั้งคู่แน่เลยครับพี่
ต่อไปแอนคอนเนตหน่อย แอนคอตเลสหน่อยเด็ด เอาไว้มาการเข้าสนาม
เอตัวนี้ดี
จะทำลายจบเซนนี้การของแข่ง ได้รับ power ลบหนึ่งหมื่น defense ลบหมื่นจะข้อลบสาม อยากไอตัวนั้นคว้าสเบลิออสเลย เบลอสกูบอกว่า โอ้ยโห ต่อไป ไอ้กอนมิดเอ้ยโซลุนโซเคนมูฟอย่างเดียวฮะไม่มีอะไรมากตีตีหกคิ มันก็ไม่ติเดวไกซาไซเคาน์เตอร์ใจหนึ่งเกตเมื่อจ่าย อันนี้สนามยกเลิกความสามารถทั้งหมดของคู่แข่ง บนสนามและทำลายการ์ดแบบนั้น ติด double attack ตีตีตีหมื่น defense หมื่น เก่งกว่าอาอาซีดากายอีกทุกคน คิดดูดิ แต่อาซีดากาไดอิวาซิสมัน search หาดราก้อนไดมันใช้ได้ แต่ว่า Lost World มันจะมีการ์ดอยู่ใบหนึ่ง คือแต่มันจนแจม เอ้ยไลฟ์ตีมันแหละโคตรเก่งอะ ในช่วงเววันองไก่จานาเกตยาโซ
การที่
ตีตีแปดหมื่นแปดคิ
นี่การที่พี่ผมมี
ไป คอนดรอป ฮันเนลคอนดรอปเพเนเทตแค่นี้แหละ <laughs> ผมบอกแล้วว่า <laughs> ผมไม่ได้เล่นเดสทรอยเออร์หนัก เพราะถ้าเล่นหนักก็ผมคงจะ เอาเวเนตี้มาให้ทุกคนดูแหละ แต่ผมไม่เล่นเวเนตี้ไกเดสทรอยเออร์ เพราะรถโวจะไม่ค่อยเอา มาให้คนเห็น ถ้าถามว่าผมมี Discord ไหมมีนะ แต่ในโทรศัพท์เครื่อง แต่อันนี้เครื่องตา อ่ะ อันนี้ผมเอามาทำ YouTube ในเครื่องตาแหละอ่ะ อันนี้อ่ะ ส่วนก็ ถ้าใครอยากรู้จักผมใน Discord ก็ ขอไม่บอกแล้วกัน แล้วเอาไว้สักวันหนึ่งจะมาบอกนะ การ์ด monster และหนึ่ง ไปการ์ดเวท คุณมิลเลอร์ครับ <laughs> นี่บอกว่า รายการนี้เมื่อคู่แข่งจากโจมตีแล้วเราไม่มี monster ทำงานเคาน์เตอร์ ยกเลิกการโจมตีสร้างความเสียหายใส่เท่ากับผลรวมคี ที่ ทำมาทุกใบอะคือสมมติเขาลิงก์มา เขาลิงก์สมมติเขาลิงก์มา สี่คี ของอามาเทสึบวกอีกเป็นหกคีแล้วไล่นี้สวนคืนนั่นแหละเคาน์เตอร์เขาหกคีโคตรโหด และมันไม่ได้บอกบอกบอกนะ คือมันจะลบ มันจะติด มันพูดยากว่ะ มันก็เก่งแหละ การเซต Dimension Shadow Gate ใส่ใบเดียวพอ เซตเมื่อกันนี้ เมื่อเรากำลังถูกโจมตีจ่ายหนึ่งเลือด หากจ่ายยกเลิกการโจมตีนั้น นั่นแหละ ต้นกำเนิดของ ความแข็งแกร่ง Dimension Jamming และน้องผมใส่แม่งนั่งสามใบ แล้วมีใบหนึ่งที่ติดทอง โอ้โหกูแม่ง จะหมดหวังอะจะดูพี่มี ใบเดียว
กาก
ต่อไป
กากเลย
Dimension Revenge อันนี้บอกว่าเคาน์เตอร์ เลือก monster หนึ่งใบการในการต่อสู้นั้น
ดี
เออและ defense บวกแสนหนึ่งโอ้โหพระเจ้า และได้รับเคาน์เตอร์ นั่นแหละฮะ ส่วน skill ที่เหลือ ถามว่ามันคืออะไร มันคือ มันกำลังจะบอก skill ทุกอย่างนะว่าเคาน์เตอร์มันคือโหงอะไร และต่อไป Dimension Revise ขอการ์ดนี้หนึ่งใบจาก drop ขอการ์ด monster หนึ่งใบจาก drop โดยจ่าย
ในเป็นชาติผมหายไป
ขอขอจบเทอนี้การเป็นนั้นได้รับคิดข้อบวก ขอตัวนี้มานะขอไอตัวนี้มานะ ตัวนี้ตีห้าเคยตีสองรอบก็เสร็จเคยโอ้จะบ้าตุย ไป ลอตเลส เมเซอร์ มีเพเนเทตตีตีหมื่นหนึ่งตีห้าคลิบัตท้าย ผู้มาเรียบร้อย คาเนตเดสซอยบัสเตอร์อันนี้ไม่ต้องจ่ายเกียรตินะบอกว่าคู่แข่งมีพลังชีวิตห้าหน่วยต่ำกว่าสร้างความเสียหายใส่คู่แข่ง ห้าหน่วยนั่นแหละ นี่แหละทุกคนความแข็งแกร่ง แข็งแกร่งขนาดเนี้ย คงต้องเรียกว่าพระเจ้าแล้วแหละทุกคน ยูสต็อกแต่มันนั่ง ผมจะบอกว่า
ผมมีเวริตี้คาร์บอนิตครับ
เพราะมันอัปปนแต่ผมมาอีกทีหนึ่ง
ใช่แล้วครับ
นั่นแหละ ตังก็ไม่จ่ายซะด้วยนะ
แล้วผมต้องการเวริตี้ซีโร่เบเซอร์ด้วย
โอ้ก็จะบอกว่า อย่าหวังเลยว่ามึงจะได้อะ
ถ้าถ้าเกได้ไปแล้วก็ฉันเลยแบบจะ ต้องกินหัวเกไปเรื่อยๆ
ไปกลับไปที่นั่งของแกแล้ว ต่อไปก็ สิ่งที่ผมจะบอกก็คือ มันก็ดีแหละ ตอนได้เล่นการ์ด แต่ถ้าถามว่ามัน มันมีปัญสบปัญหาแย่ๆไหมไม่เคยนะ ผมว่าเคยไปแข่งที่ร้านแล้วไหนใครอยู่จังหวัดลพบุรีและรู้จักร้านนันเกตบ้างแอดมาบอกผมหน่อยเร็ว เราชาวลพบุรี ผมอะแข่งร้านการ์ดร้านหนึ่ง ชื่อว่าร้านเกต
ร้านนั้นโคตรของโคตรดีเลยเป็นร้าน
ร้านนั้นก็เป็นร้านการ์ด
ร้านที่มีการในตำนานทั้งนั้นเลยครับ
อืมถ้าไปที่ร้านพี่
การยูกิก็ด้วยครับ
พี่พี่เขาใจดี อือฮึจะบอกว่าพี่ที่ร้านนั้นเขาพูดจาดีมากเขาพูดจาดีเขาไม่พูดจา เขาพูดจาดีสุภาพและดูเรียบร้อยด้วย แล้วก็เขาจะจัดงานแข่งวันเสาร์และวันอาทิตย์ เขาจะลงกันตอนกี่โมงก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เริ่มแข่งตอนบ่ายโมงสี่สิบห้าแหละ แต่ถามว่าผมอยากไปไหมอยากไปมากถามว่าผมเคยไปไหมเคยสิแต่แสดงงั้นแล้วผมจะมีการ์ดการ์ดอะไรไงล่ะ แล้วก็ ถ้าอยู่ลพบุรีก็ ใต้คลิปนี้ด้วย <laughs> อย่าลืมมาบอกกันนะ เราชาวลพบุรีที่รู้จักร้านการ์ด
ลพบุรีคืออันดับหนึ่ง
ใครมีเด็กอะไรบ้างขอ ขอลิงก์ใต้คอมเมนต์หน่อยครับ แล้วก็
ฮะ
ถ้าหากลุงมาเจอคลิปนี้ก็ ก็บอกด้วยนะว่าลุงจ๋าฉันอยากเป็นยูทูบเบอร์ แล้ววันนี้เราขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืม กดไลค์กดหัวเจอเอ้ยไม่ใช่
กดแชร์
ไอ้กดเอ้ยไม่ต้องกดกดแชร์ ไม่ไม่ต้องกดแชร์หรอกทุกคนขอให้แค่กดไลค์กันไว้เยอะ และผมก็จะได้มีแรงมานั่งทำ list deck
ไลค์ก็เหมือนแชร์นั่นแหละองศา
ให้ แล้วก็ถ้าใครอยากเห็น list deck กาแกนทัวร์ไนท์ดราก้อนที่ ตีหนึ่งล้านนะเชิญรอได้เลย เพราะเรามีให้คุณแน่นอน
ถ้ามี
แต่ถ้ากดไลค์ให้ผมได้ถึงร้อยเลย sub นะ ถ้ากดถึงหนึ่งร้อย sub ผมผมเชื่อแหละว่าทุกคนจะต้องทำได้ แล้วก็ถ้าใครกำลังประสบปัญหา ก็สู้ๆนะ อย่างผมก็ เป็นกลุ่มเสี่ยงอะเนาะแต่ผมใช้ชีวิตแบบ ปกติ ไม่มีอะไรมากไม่ต้องคิด เพราะมันไม่ใช่เรื่อง แย่ๆมันเป็นเรื่องปกติ เราไม่ต้องไปนั่งนั่งเครียดหรอกเรา ใช้ชีวิตปกติถ้าเราเป็นอะไรเราเป็นกลุ่มเสี่ยงเราติดโควิดขอให้หายไวๆนะสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้แล้วเป็นโควิดอยู่ ก็ ผมก็เคยโดนโควิดมาละ สองสามรอบ แต่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะอันนี้ก็กลุ่มที่เจ็ดแล้วแหละไม่ใช่ซีนี่น่าจะเป็นครั้งที่ห้าแล้ว <coughs> ก็นั่นแหละครับน้องผมก็ติดโควิดอยู่โรงเรียนก็ไม่ได้ไป นั่นแหละ จบคลิป ขอขอบคุณที่มาดูผมนะ และก็ คลิปหน้าเรามีรีวิว โอ้ ไม่ต้องรอหรอกรีวิวเลยแล้วกัน รีวิวให้ดูแค่สองหน้าพอ เรารีวิวให้ดูแค่หน้าเดียวเอามาปิดปกด้วย อาเมทาสึเอลชินานเอมมาและ อัศนีฟ้าคำรำแล้วกัน บ๊ายบาย